เวลา 13:57 น.วันนี้ ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับนายวรวิทย์ กังศศิเทียม ประธานศาลรัฐธรรมนูญ นำตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 4 คน และผู้ทำคุณประโยชน์แก่ศาลรัฐธรรมนูญ และสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ 2 คน รับเข็มวิทยาฐานะ กับนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรม หลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตย รุ่นที่ 6 ถึงรุ่นที่ 10 ประจำปี 2563 ถึง 2565 รวม 260 คน รับประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทความว่า หลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตย มีขึ้นเพื่อพัฒนาผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ให้เป็นผู้มีความรู้ในด้านกฎหมายการเมืองการปกครอง และเศรษฐกิจการคลัง โดยมุ่งเน้นหลักการสำคัญคือ หลักนิติธรรม หลักประชาธิปไตย และหลักสิทธิมนุษยชน บนพื้นฐานความเข้าใจสถานการณ์โลกในปัจจุบัน และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ความรู้ความเข้าใจดังกล่าวนี้ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่การเสริมสร้างการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย ให้พัฒนาไปได้อย่างถูกต้อง ท่านทั้งหลายผู้ได้ผ่านการศึกษาอบรมในหลักสูตรนี้มาแล้ว จึงควรถือว่ามีหน้าที่สำคัญ ที่จะต้องนำความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้ประสานส่งเสริมกัน ตลอดจนเผยแพร่ไปให้ยิ่งกว้างขวาง เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ